ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้เราก็จะมา long take นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการเล่าว่าทำไมถึงไม่อยากอยู่กรุงเทพทำไมถึงไม่อยู่กรุงเทพแล้ว เป็นอะไร เออ มีอะไร มีดราม่าอะไร เรื่องมากอะไร ก็วันนี้ก็จะมาเล่าทีละ step by step เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นเหมือนดราม่าใน TikTok นะคะว่า เฮ้ยแกเรียบเรียงก่อนเว้ย ก่อนที่จะพูด คนดูเขาจะงง อ่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ คือตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ตนะคะ ย้ายมาอยู่ที่ภูเก็ต ก็น่าจะย้ายมาอยู่นี่ประมาณสักประมาณเดือนหนึ่งไม่ก็เดือนกว่าๆนะคะผู้คนคือที่ย้ายมาอยู่นี่เพราะว่ารอวีซ่ากำลังทำวีซ่าเพื่อที่จะไปเรียนภาษาต่อที่ต่างประเทศนะคะ แต่ว่าคือก่อนหน้านี้ไม่ได้บอกทุกคน เออไม่ได้เล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่าเนี่ยเป็นคนที่กลัว คือเหมือนเราโดนคอมเมนต์มาเยอะ เราโดนดราม่ามาเยอะ เราโดนคนดูถูกเยอะ คือเราไปโฟกัสแบบพวก bad comment พวกคอมเมนต์ไม่ดี ไปโฟกัสในสิ่งที่มันเป็น negative เยอะ เรากลัวคนที่จะดูถูก เรากลัวคนที่จะแบบว่า เฮ้ยมึงทำอะไรอะแล้วจะสำเร็จปะ คือเรากลัวแบบถ้าสมมติวีซ่าเราไม่ได้หรือแบบแผนนั้นมันพัง เรากลัวคนเยาะเย้ย เรากลัวคนแบบดูถูกพูดง่ายๆเรากลัวคนดูถูก เรากลัวแบบคนสมน้ำหน้า เราก็เลยแบบว่าไม่ไม่พูดให้ทุกคนฟังว่าเราทำอะไร เรามีแผนอะไรอะไรเงี้ย เออ เรากลัว เรากลายเป็นกลัวเว้ย เรากลัว follower ตัวเอง เรากลัวคนติดตามที่ติดตามเรา เออ เราก็งงเหมือนกัน มันก็น่ากลัวนะ บางคนคือมัน คือเขาไม่ได้มาเพื่อที่ติดตามกันจริงๆอ่ะ เขามาเพื่อมาดูแล้วก็มาด่า แล้วก็มาเยาะเย้ยก็มี แล้วก็มาดูถูกก็มี เออ มาแบบอะไรก็ไม่รู้ก็มีเหมือนกัน ซึ่ง โอเค หลังจากวันนี้ไป ฉันจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป หนูจะไม่ร้องไห้อีกต่อไป <laughs> คือโอเค ฉันจะไม่กลัว แล้วก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง ให้ทุกคนลุ้นไปด้วยกัน เครียดไปด้วยกัน ตื่นเต้นไปด้วยกัน อ่ะ เรื่องนั้นจบไปแล้ว ถ้าเรื่องเรียน เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้ เดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องเนาะ อ่ะ โอเค กลับมาที่ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเก็ต ทำไมถึงย้ายมาอยู่ที่ภูเก็ต ทำไมถึงไม่อยู่กรุงเทพต่อแล้ว มีปัญหาอะไร อ่ะ ตอบก่อนเลย คือก่อนหน้านี้นะคะ เราเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพเป็นเวลาประมาณเท่าไหร่วะ ปีกว่า น่าจะประมาณปีกว่าเลยที่เราอยู่กรุงเทพนะคะ เกือบเกือบสองปีเลยมั้ง คือที่เราต้องไปอยู่กรุงเทพเพราะว่าเราเรียนจบมหาลัย เราเรียนที่พะเยา ม.พะเยาเนาะสี่ปี แล้วสี่ปีเนี่ยในปีสุดท้ายของปีสี่เทอมสองเนี่ยมันต้องฝึกงานนะคะ มาฝึกงานก็คือเราเลือก book ส่วนใหญ่มันจะมีกรุงเทพเชียงใหม่ อ่า พิษณุโลก เอ๊ะ ประมาณนั้น เออ ส่วนใหญ่จะเป็นกรุงเทพเชียงใหม่อะไรเงี้ย อ่ะ ทุกคนก็มากรุงเทพแหละ เราก็มากรุงเทพ เราฝึกงานอยู่ประมาณสี่เดือน ซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่โควิด ช่วงโควิดพอดี ก็โอเค ก็ต้อง book อะ เออ มัน มันเป็นแบบอะไรที่บังคับอะ เออ มัน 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 คุณต้องมาฝึกงานอะ ไม่งั้นคุณเรียนไม่จบ ก็ได้วะ เออ ฝึกก็ฝึกวะ คือตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรกับกรุงเทพนะ ยังแบบ ก็รู้ว่ากรุงเทพรถติด ก็รู้ว่ากรุงเทพค่าครองชีพสูง ก็รู้ว่าเป็นเมืองแออัด ก็รู้ว่าเป็นเมืองสกปรกนู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้ มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดเนาะเออทุกคนฟังคลิปเราอย่าเพิ่งดราม่าค่อยๆฟังฟังให้จบแล้วค่อยพิมพ์โอเคไหมคือบางคนอ่ะฟังยังไม่จบเลยพิมพ์แบบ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 ไม่ใช่นะมันต้องแบบนี้แกแกแก ไม่ใช่ใจเย็นมัน แกต้องแบบเฮ้ยเอาเลยเอา แล้วคีย์บอร์ดใช้งานได้จริงแป๊บนึงนะ <laughs> โอเคมาถึงเราก็เล่าให้ก่อนเลยเนาะคือเราไปอยู่โซนที่เราฝึกงานเออโซนที่เราฝึกงานคือหลังแถวหลังเซ็นทรัลพระรามสองเป็นโรง โรงงานอุตสาหกรรมแล้วเราก็พักอยู่แถว แยกสุรศักดิ์เออใช่ไหมสุรศักดิ์เนาะสุรศักดิ์ไอ้ตรงไอ้ตรงแถวที่แบบโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนอะไรแถวนั้นอะแถวแบบเซนหลุยเราก็อยู่แถวนั้นแล้วระยะเวลาที่เราไปฝึกงานอะก็คือแบบโหรถติดขนาดแบบตอนนั้นโควิดแล้วนะรถรถก็ติดนะคะรถรถส่วนใหญ่อะตอนเช้ายังไม่เท่าไหร่ไอ้ขากลับมาไอ้ขาเข้ามาในเมืองติดทุกวันแล้วร้องไห้ทุกวันเลยเว้ยแล้วแบบจำได้เลยตอนนั้นอยู่กรุงเทพคือไม่มีความสุขเลยแบบไม่มีความสุขอะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุขเลยแต่ตอนนั้นมีแผนนะเอาจริงๆคือตอนแรกอะมีแผนว่าเราจะซื้อบ้านที่กรุงเทพไม่ก็คอนโดที่กรุงเทพเพราะว่าตอนนั้นอะมันมันเรารับงานที่มันเป็นงานนอกด้วยงานที่เป็นอีเวนต์งานสปอนเซอร์ออกงานข้างนอกแล้วก็ขายของด้วยทำธุรกิจด้วยแล้วเราก็ไม่ได้มีความคิดว่า เฮ้ยจะไปนู่นนี่นั่นเราก็เลยแบบว่าความคิดของเราเนี่ยคือบอกแม่ไว้อยู่ว่าเออหนูอาจจะดูบ้านสักหลังนึงไว้ที่กรุงเทพอาจจะไม่ได้ใจกลางเมืองถ้าเป็นคอนโดก็อาจจะเป็นคอนโดใจกลางเมืองแต่ถ้าเป็นบ้านก็อาจจะเป็นโซนข้างนอกทาวน์อินทาวน์หรืออะไรเนี่ยที่มันถัดออกมาราคาเก็บ พอโอเคหน่อยอะไรเงี้ยแต่พอเราอยู่ไปสักประมาณเดือน สองสาม เดือนฝึกงานเนี่ยเริ่มละเริ่มรู้สึกว่ามึงกรุงเทพแม่ง กรุงเทพแม่งไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายว่ะ ไม่ตอบโจทย์ว่ะ ไม่ใช่สำหรับเราว่ะ มันอาจจะใช่สำหรับคนอื่นนะ แต่อันนี้เรามาเล่าในประสบการณ์และความชอบของเรา คุณไม่ต้องเออคนที่กำลังจะคอมเมนต์ออกมาคุณไม่ต้องมาตีความว่า คุณต้องชอบนู่นนี่นั่นคุณแค่ฟังเออฟังแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคนอื่นอาจจะชอบก็ได้ มันอาจจะดีสำหรับคนอื่นแต่สำหรับเราเราเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละเราร้องไห้เกือบทุกเย็น เกือบทุกเย็นเลยตอนที่ขับกลับจากที่ทำงานมา หนึ่งหิวข้าวสองปวดเยี่ยวติดอยู่บนทางด่วนลงไปเยี่ยวไม่ได้ร้องไห้ แล้วก็กลับถึงห้องทีไรเกือบทุ่มนึงเสียเวลาแบบเราต้องกลับมาทำงานต่อเราต้องมาปั่นงาน คือเช้าอ่ะเราไปฝึกงานเราต้องตื่นแต่หกโมง เลิกงานห้าโมงห้าโมงเย็น แล้วหลังจากห้าโมงเย็นเราต้องขับรถมากว่าจะถึงห้องทุ่มนึงเราต้องมานั่งทำงานต่อซึ่งมันเหนื่อยมากแบบเหมือนลากสังขารทุกวันอ่ะ เหมือน robot อ่ะเออแล้วแบบเรารู้สึกแม่งไม่ใช่ละเราเริ่มไม่ใช่ละแต่แบบ ก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหน ก็งานที่กรุงเทพมันก็ยังเยอะอยู่ก็เลยแบบ อ่ะ โอเคก็กัดฟันอยู่กรุงเทพจนฝึกงานจบแล้วก็ ไอช่วงที่ใกล้จะจบนี่แหละ สัญญาคอนโดมันหมดก็เลยต้องย้ายจากสุรศักดิ์ไปช่องนนทรีแล้วพอไปอยู่ช่องนนทรีอ่ะ แล้วสัญญาคอนโดที่เราเช่าไว้คือหนึ่งปี เป็นคอนโดที่เรารีวิวไว้นั่นแหละนะคะก็ไปดูคลิปเก่าของเราได้ เราต้องอยู่ให้ครบสัญญาหนึ่งปีไม่งั้นเราจะไม่ได้ประกันห้องเข้าใจปะเราจะไม่ได้เงินประกันตั้งหกหมื่นหรือเก้าหมื่นวะประมาณ หกหมื่นเก้าหมื่นมั้งหรือหกหมื่นประมาณเออหกหมื่นหกหมื่นน่าจะประมาณนี้เออหกหมื่นถ้าเราอยู่ไม่ครบสัญญาหนึ่งปีแล้วถ้าเราเราไม่ได้ขายสัญญาไงเราก็จะไม่ได้เงินครบแบบ แบบ หกหมื่นอะและอีกอย่างหนึ่งคือตอนนั้นอะ ก็โทรคุยคุยกับทุกคนเลยนะไม่ใช่ว่าไม่คุยว่าแบบเฮ้ยฉันจะตัดสินใจยังไงดีวะคือบ้านก็เงินยังไม่พร้อมที่จะซื้อแล้วก็รู้สึกว่า อยากไปเรียนต่อต่างประเทศยังไม่ได้แบบเริ่มเริ่มมีความรู้สึกละเริ่มความมีความรู้สึกว่าบ้านมันก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นก็เลยแบบอ่ะเช่าคอนโดก็ได้เช่าอยู่ไปก่อนปีกว่าเนี่ยก็ รับงานสปอนเซอร์เอาได้ค่าห้องอยู่เออพอได้ค่าห้องอยู่เออก็รู้สึกว่าเออมันต้องได้แหละมันก็พอกินพอเหลือพอเก็บพอใช้ยอดขายก็เยอะยอดขายช่วงนั้นก็เริ่มไต่ขึ้นมาแบบ มันเคยได้เดือนละหลักล้านประมาณ สองสาม เดือนประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ยอดขายตก <laughs> เดี๋ยวเรามาคุยประเด็นนี้กันอีกรอบนึง อ่าก็โอเคอยู่ก็อยู่ก็อยู่กรุงเทพไปแล้วทีเนี้ย พอฝึกงานจบเราก็อยู่ช่องนนทรีเหมือนเดิมแล้วโควิดก็มันหลายช่วงเนาะทุกคนก็น่าจะรู้แบบเดี๋ยวโควิดกลับมาไม่กลับมาบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือแบบหลายช่วงแล้วเรารู้สึกว่า ตอนที่หมดโควิดใหม่ๆเนี่ยวู้ คือกล้าพูดเลยว่ามันคือ culture shock สำหรับเราคือแบบ เหี้ยกรุงเทพคือแบบรถเยอะขนาดนี้เลยเหรอแย่งกันกินขนาดนี้เลยเหรอคือแบบแออัดกว่าที่คิดไว้เยอะมากคือแบบ ด้วยความที่เราอ่ะเป็นเด็กบ้านนอกเด็กต่างจังหวัดมาก่อนนะเข้าใจปะโตก็โตที่สระแก้วไปเรียนก็ไปเรียนที่พะเยาสี่ปีอยู่ต่างจังหวัดมาตลอดแต่แบบถามว่าเคยมาใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพไหมก็เคย คือเคยเคยมาเที่ยวเคยมาทำศัลยกรรมนู่นนี่นั่นก็โอเคไม่ได้แย่มากแต่ว่าไม่เคยมาใช้ชีวิตจริงๆจังๆก็เลยรู้สึกตกใจตกใจเอาจริงๆคือตกใจแล้วก็รู้สึก กลายแบบเรามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สำหรับเราเราก็เลยแบบทำไงดีวะแต่ก็ต้องอยู่ต่อไงเพราะว่าสัญญาคือหนึ่งปีอ่ะเราไปเจอคอมเมนต์นี้มาว่าแหม อันนี้เราขอนอกเรื่องแหมทำเป็น culture shock แต่ก่อนก็ไม่อยู่กรุงเทพไม่ใช่หรอ ก็ตอนนั้นมาเที่ยว คือเอาจริงๆนะเรา งั้นคลิปนี้เราไม่พูดถึงแบบ negative comment ไหม เพราะคนมันจะ negative อะ ยังไงคนมันอคติอะมันก็หาช่องอคติได้แหละเดี๋ยวคลิปนี้ก็เจอ คลิปไหนๆก็เจออคติได้แหละ แต่ถ้าคนที่เขาเข้าใจเราอ่ะ เขาจะตั้งใจจับใจความ เขาจะตั้งใจว่าสื่อความหมาย หรือเขาจะติเราในในในทางที่ดีอ่ะ เขาจะให้คำแนะนำดีกว่า อย่าเรียกว่าติให้คำแนะนำเราเพื่อที่จะปรับปรุง แต่บางคนคือแบบ ด่าคอมเมนต์ติคือแรงมากอะไรเงี้ย ก็ช่างมันเถอะเนาะ ถ้าว่างก็เดี๋ยวด่ากลับ แต่ถ้าไม่ว่างก็ ก็ชีวิตใครชีวิตมันเนาะ อ่ะโอเค มาถึงเราก็อยู่ช่องนนทรีต่อ ทีนี้ไอคอนโดที่ไอคอนโดที่เราอยู่อ่ะมันมีปัญหาจริงๆมันมีปัญหาตั้งแต่แรก แต่ว่าไม่ได้บอก คือห้องสวย location ดีนะคะ ดีเลยแบบเดินทางง่ายนู่นนี่นั่นอ่ะเดี๋ยวเราจะมาสรุปง่ายๆนะคะ ระยะเวลาปีกว่าที่เราอยู่ในกรุงเทพมาเนี่ยนะคะ เรารู้สึกยังไงบ้าง และเราทำไมถึงไม่ได้อยากอยู่กรุงเทพต่อนะคะ ก็คือเราไปอยู่มาทั้งหมดสามที่นะคะ ที่แรกแถว สุรศักดิ์แถวแยกสุรศักดิ์เนาะรถติดมากนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะฝึกงานแล้วก็ย้ายมาอยู่ช่องนนทรีประมาณปีปีกว่าๆนะคะ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ทองหล่อทองหล่อสิบสามนะคะ ท้ายทั้งหมดแล้วก็คือ รีวิวแต่ละที่กันไหมรีวิวรีวิวแต่ละที่ก่อนเนาะคือตองสุรศักดิ์รถติดชิบหายเลย แยกสุรศักดิ์คือที่สุดที่จะแยกไปไอคอนแล้วก็แยกเข้า สีลมโอ้โหติดมากไม่สามารถอยู่ตรงนั้นได้อ่ะย้ายมาอยู่ช่องนนทรีพอช่องนนทรีคอนโดที่เราอยู่อ่ะห้องสวยแต่ location ที่จะไปซื้ออาหารการกินเนี่ยยากสำหรับเราต้องเดินไปแถว บี ที เอส นู่นนี่นั่นแล้วเรารู้สึกว่าแถวนั้นมันมันหาของกินได้ยากนอกจากสั่งเข้ามาคือถามว่ามันยากขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่ว่ามันเสียเวลาเราเราต้องการที่จะประหยัดเวลาทุกอย่างเราก็เลยต้องสั่งของเข้ามากินเพราะมันต้องเดินไปไกลเหมือนกัน แล้วก็อีกข้อนึงที่มีปัญหาสำหรับเราคือ คอนโดเราอยู่ชั้นยี่สิบเก้าสูงก็จริงแต่ว่าไม่ได้เก็บเสียงขนาดนั้นเสียงรถวีบอเสียงรถที่แง้นไปแง้นมาตามถนนคือได้ยินนะถ้าคนไปเปิดคลิปในคลิปอาจจะได้ยินเสียงเลย ซึ่งขนาดในคลิปยังได้ยินเสียงขนาดนั้นขนาดไมค์กันเสียงนะเออแต่ว่าเราอยู่ทุกวันอะ มันมีปัญหากระทบเรื่องการนอนเรานอนไม่หลับเราต้องพึ่งเมลาโทนินทุกวันเราต้องแรกๆคือเราใส่ซิลิโคนอัดหูทุกวันเลยนะใส่หูทุกวันเลยอะเรานอนไม่หลับแต่มันต้องทนเพราะว่าสัญญาหนึ่งปี <laughs> ไม่อยากเสียเงินประกันแก้ที่ตัวเราแทนอะไรเงี้ยแล้วห้องมันก็สวย location ดีด้วยอะไรเงี้ย แต่พอทีนี้เราก็แบบจะอยู่ไหนดีวะต้องการความสงบแล้วก็ยังอยากอยู่กรุงเทพอยู่เพราะมันก็ยังมีงานกระจุกกระจิกอะไรเงี้ยต้องต้องไปทำงาน อ่ะพอหมดหมดหมดสัญญาก็ต่อไปสักพักนึงแล้วทีนี้ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราเบื่อห้องเดิมเราแล้วเป็นคนขี้เบื่อเออเป็นคนขี้เบื่อแบบขี้เบื่อสักพักนึงก็จะรู้สึกเบื่อแล้วแบบเห็น location เดิมๆก็ไม่อยากอัดคลิปแล้ว ทุกครั้งที่ไปต่างจังหวัดเนี่ยจะมีความแบบ หัวมันจะแล่นอะมันจะแบบอยากทำคลิปใหม่ มันจะอยากอัด อุ๊ย เห็นห้องใหม่ เห็นบรรยากาศอะไรใหม่ๆ เราก็อยากจะอัด ก็เลยคิดว่า โอเค ฉันต้องเปลี่ยน location ฉันต้องเปลี่ยนที่อยู่ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย เหมือนแบบ balance ชีวิตตัวเองให้ได้ ก็เลยแบบ โอเค งั้นฉันหาโรงแรมอยู่ หนึ่งเลย การอยู่โรงแรมคือ มีแม่บ้านทำความสะอาด มีการดูแลต่างๆของทางโรงแรม เราไม่ต้องทำความสะอาดเอง เออ ก็เลยไปอยู่โรงแรมแถวทองหล่อนะคะ ทองหล่อ สิบสาม ก็อยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือน และอีกอย่างหนึ่งข้อดีของการอยู่โรงแรมคือ เราสามารถที่จะแบบ มัน มันมีช่วงที่เราอะ หลังๆมาเนี่ยเราชอบเที่ยว เราไปอยู่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร ต่างประเทศ อย่างเช่น เกาหลี ยี่สิบ วัน ไปอยู่บาหลีบ้าง ไปเที่ยวต่างจังหวัดทีละสิบวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราอยู่โรงแรมอะมันจะประหยัด เพราะว่าสมมติตอนที่เราไปอยู่ต่างจังหวัดอะ เราก็เช็คเอาท์ออก เอาของออกแล้วฝากของไว้ เข้าใจไหม มันก็จะประหยัด แต่ถ้าเราอยู่คอนโดอะ ถ้าเราหารเฉลี่ย คือคอนโดช่องนนทรีที่เราอยู่อะ มันตกเดือนละ สามหมื่น ก็ตกคืนละ หนึ่งพัน เข้าใจไหม วันไหนที่เราไม่อยู่ ยี่สิบ วันที่เราไปต่างประเทศ หรือ สิบ วันที่เราไปต่างจังหวัด เหมือนเราจ่ายเงินทิ้งไปเฉยๆ พันหนึ่ง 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 แล้วเราก็ต้องไปจ่ายไอ้เงินที่เราจะไปที่อื่นด้วย เข้าใจไหม เราเลยคิดว่า อะ การอยู่โรงแรมเนี่ย มันถือว่าเป็นประหยัดได้เลยนะ เอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ เออ เข้าใจปะ เราก็แบบ อ่ะ move ตัวเองจากคอนโดไปอยู่โรงแรมที่แถวทองหล่อ อืม ก็โอเค ดีเลยนะคะ ทองหล่อก็โอเคเลยเงียบสงบนะคะ เราอยู่ในซอยเนาะ ไม่ได้ติดมาก พี่ๆน่ารักดูแลดี ห้องสวย ก็จะได้เห็นห้องที่เราทำคอนเทนต์ไปนะคะ ใน TikTok หลายๆอย่าง อืม แต่ว่าปัญหาของห้องเนี่ย คือมันไม่ได้มีอะไรที่ดีไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ห้องมันมืด แล้วการที่เราจะอัดคลิปอะ การที่เราทำคลิปอะ มันต้องใช้อาศัยแสง แสงธรรมชาติ คือแบบห้องมันหน้าต่างน้อยมาก มันเป็นสไตล์แบบอังกฤษ มันจะแบบหน้าต่างน้อยมาก แล้วแบบสมมติคุณมันไม่ได้เยอะแบบเนี้ย เออ ทุกครั้งที่เราไปพักที่อื่นนะ เราต้องเลือกห้องเลยนะ คือเราไม่ได้เพื่อที่จะนอน คือห้องของเราที่พักอาศัยของสตังค์แบงค์เนี่ย มันต้องแบบ เฮ้ย มัน มันต้องมีแสงพอ มันต้องมีกระจก มันต้องแบบ location ดีอ่ะ เออ มันต้องแบบ มันต้องเลือกอ่ะ มันเพราะมันคืองานอ่ะ เออ ก็โอเค อยู่ได้เดือนสองเดือนเริ่มรู้สึกไม่ใช่แล้ว แล้วก็เบื่อ เอาจริงๆเบื่อกรุงเทพมาตั้งแต่นานแล้ว คือหนึ่งคืออย่างที่เราบอกว่า โห รถเยอะมาก แออัดมาก แล้วก็ทุกครั้งที่ออกไปข้างนอกคือแบบเครียดมาก รถติดไม่ชอบเลย ค่าครองชีพแพง เราอยู่กรุงเทพเนี่ย เฉพาะค่าห้องค่าที่พักเนี่ย เดือนละ สามหมื่นอัพ ค่ากินวันละไม่ต่ำเฉลี่ยเลยวันละพัน ก็จะเดือนละสาม สามหมื่น บวกกันเดือนหนึ่งเราใช้เงินอย่างต่ำคือ หกหมื่น แล้วนะ ต่อเดือน อันนี้ยังไม่รวมที่แบบไป enjoy ข้างนอก มื้อละพัน สองสามพัน หรือไปเที่ยว ไปเข้าคลับอะไรเงี้ย เออ ซึ่งรู้สึกว่า เฮ้ยมันเกินไปแล้วมันแบบอุ้ยค่าครองชีพมันแรงมากแล้วอาหารมันก็น้อยลงของกินบางอันก็ถูกปากบางอันก็ไม่ถูกปากบางอันก็ชอบบางอันก็ไม่ชอบ แล้วก็ค่าแก๊สอีกค่าอะไรต่างๆเรารู้สึกว่า มันเริ่มไม่ใช่ละแล้วเราก็ทุกครั้งที่เราไปต่างจังหวัดเราจะมีความสุข เราจะ happy และยิ่งไปต่างจังหวัดที่มีทะเลอะไรเงี้ยเรารู้สึกหลังๆมาเราชอบเที่ยวทะเลชอบทำ activity ชอบดำน้ำทุกคนก็จะเห็นอยู่แล้วเนาะ เรารู้สึกมีความสุขมากใจจริงอยากจะย้ายไปอยู่ที่เกาะเต่าแต่ด้วยความที่เกาะเต่าเนี่ย มันเป็นเกาะเล็กๆแต่อาหารการกินอะไม่ได้แพงจนเกินไปสำหรับเราแล้วก็มีอาหารให้เราเลือกมีอาหารไลฟ์สไตล์แบบตามที่เราชอบมากๆอืมแต่ว่าด้วยความที่เราไป ไปไปเมากัญชาแล้วเกือบตาย มันก็เลยแล้วพอเกือบตายเนี่ยกลางคืนที่เกาะเต่าอ่ะมันไม่มีโรงพยาบาล แก คำว่าเกือบตายแต่ไม่มีโรงพยาบาล เดี๋ยวมาเล่าเรื่องเมากัญชาให้ฟัง เหี้ยมมากอันนี้คือแย่จริงๆ ก็เลยแบบ เกาะเต่าไว้ไปเที่ยวได้ แต่ไม่สามารถที่จะ อยู่จริงๆจังๆได้เพราะว่า เราอยู่คนเดียวถ้าเกิดอะไรขึ้นถามว่ามีเพื่อนที่นั่นไหมมีเพื่อนที่เป็นที่นั่นก็มีเพื่อนเพื่อนแบบสนิทเลยแต่ว่า ถ้าเราเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ย โรงพยาบาลมันไม่มีถ้าสมุยอย่างเงี้ยมันยังพอว่าหรือภูเก็ตยังพอว่างั้นเกาะเต่าไว้ไปเที่ยวเออเกาะเต่าไปเที่ยวดีกว่าเที่ยวแบบห้าวันสิบวันได้แต่ถ้าอยู่เป็นหลักเดือนเนี่ยถ้าวันไหนเราเกิดไม่สบายขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยชิบหายแหละ แกต้องนั่งเรือจากเกาะเต่ามาออกมาจากเกาะเต่ากี่ชั่วโมงถ้าสมมติแบบเกิดอุบัติเหตุอะ จะตายห่าก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะมีแหละแต่แบบ มันอาจจะไม่ทันการอะเข้าใจปะเราก็เลยกังวลตรงเรื่องนั้นก็เลยแบบอ่ะอีกอย่างนึงคือ ช่วงนี้เราก็ยังต้องคีปเขาเรียกอะไรนะเนี่ย มีทำวีซ่ามีต้องเดินทางไปทำเอกสารที่ห้างสรรพสินค้าหรือว่าต้องไปธนาคารอะไรเงี้ยเกาะเต่ามันก็ไม่ได้มีธนาคารเข้าใจปะ คือคือคือเรายังยังต้องมีงานหลักเลยก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเกาะเต่าตัดออกสมุยเคยไปไปไปอยู่สองสามวันไปเรียนตอนนั้นติดเรียนด้วยแล้วก็แบบปั่นจักรยานชอบชอบสมุยนะแต่ยังไม่ได้ทัวร์ทั้งหมดก็เลยยังไม่รู้ว่าชอบขนาดไหนพังงานยังไม่เคยไปนะคะเชียงใหม่เชียงใหม่ชอบมากชอบชอบเชียงใหม่ แต่ว่าไม่มีทะเลก็เลยตัดเชียงใหม่ออกเอาไว้ไปเที่ยว อ่ะ เหลือ choice สุดท้ายคือภูเก็ต ก็เลย ภูเก็ตก็ภูเก็ตวะเออเลือกภูเก็ตเพราะว่าเออมันก็มันมีทั้งธรรมชาติมันมีทั้งมันเหมือนเลือกได้อ่ะอืมแล้วก็อาหารการกินเนี่ยอยู่ที่เราเลือกแพงก็มีถูกก็มีอ่ะก็เลย book เป็นภูเก็ตแต่ใจจริงอ่ะ ตอนที่เรามีความคิดอ่ะคืออยากไปอยู่ที่ บาหลีเดี๋ยวเรามารีวิวบาหลีให้ฟังอีกทีนึง ตอบโจทย์ว่ะอาหารถูก ไลฟ์สไตล์โอเค แต่ข้อเสีย เราต้องทำเอกสาร <laughs> เราต้องทำเอกสาร เราต้องทำงาน ซึ่งงานก็ต้องทำในไทย บางงานมันต้องแบบ เดี๋ยวขึ้นไปกรุงเทพบ้าง เดี๋ยวทำเอกสารอย่างที่บอก เออ ก็เลยแบบ อ่ะ งั้นฉันต้องอยู่ไทย <laughs> งงไหม ก็เลย คือทุกอันอ่ะ เราคิดมาหมดแล้ว เรา เรา โอ้โห ติ๊ก choice คิด choice เลยนะว่าแบบ อันนั้น อันนี้ อันนี้ยังไง คือเงื่อนไขอ่ะ มันคืออะไรอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ อ่ะ ภูเก็ต ภูเก็ตละกัน ก็เลยย้ายมาไปอยู่ภูเก็ตนะคะ อ่ะ สรุปอีกหนึ่งรอบเนาะ เป็นคนที่นอกเรื่อง ไม่รู้ว่าทุกคนจะจับประเด็นได้ไหม คืออย่าด่ากันนะ คืออยาก อยากเล่าให้ทุกคนฟังจริงๆ พยายามเรียบเรียงแล้วนะคะ ก็คิดว่าถ้าเราได้พูดอะไรหมดแล้วเนี่ย คลิปหลังๆนี้น่าจะดีแล้วแหละ เออ เหมือนมันอัดอั้นตันใจอยากจะพูดอ่ะ อยากจะทำคลิปแบบนี้มานานแล้วแต่มันไม่ได้พูดเลยขอพูดหลายๆอย่างหน่อยเถอะ ก็คือที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพคือหนึ่งเลย คือเราไม่ชอบคนเยอะ เราเป็นโลกส่วนตัวสูงมาก ทุกครั้งถามว่า มันสนุกไหมการไปห้างมันก็สนุก แต่เราไม่ชอบแบบต้องไปต่อคิว รถก็ติด บี ที เอส ก็ต้องแย่งกันขึ้น จะออกมาจากคอนโดก็ติดไปแล้ว ชั่วโมงสองชั่วโมง หงุดหงิดแบบ อะไรวะเนี่ย คือแบบเราเป็นคนชอบดูพระอาทิตย์ตกดิน คือแบบต้องอยู่แต่ในห้อง ทำงานออกมาจะไปสวนสาธารณะก็ไกล รู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ แล้วค่าครองชีพก็ แรงสำหรับเราอ่ะ อืม ถึงจะ มีรายได้เยอะก็เถอะ แต่ก็แบบยังแรงสำหรับเรา เราก็แบบ ลองไหม ลองมาอยู่ต่างจังหวัดก่อนไหม เราไม่รู้หรอกว่าการที่เรามาอยู่ภูเก็ตครั้งเนี้ย เราจะชอบไหม เดี๋ยวเราก็เบื่อ เราขี้เบื่อ ไปไหนเดี๋ยวเราก็เบื่อ แต่เรารู้สึกว่า เฮ้ย เมื่อมันประหลอดอะ มันเหมือนประหลอดอะ เมื่อมันทนไม่ไหวมันจะแตกแล้วอะ แกรีบรีบ move เถอะ เราก็เลยแบบ อ่ะ move มาที่ภูเก็ต อันนี้อยู่ภูเก็ตมาได้ประมาณ จริงๆอะเคยมาอยู่ เคยมาอยู่แล้ว แต่ตอนนั้นติดโควิดสิบวัน แล้วก็เคยมาเที่ยว แล้วก็เคยมา เออ เคยมาเที่ยวอะไรเงี้ย ก็ ก็พอ พอทราบอยู่ แต่ว่ามาอยู่ภูเก็ตเนี่ย เออ ตอนนี้ enjoy นะ ถึงก่อนหน้านี้จะ <laughs> มีปัญหาไปโดนรถเฉี่ยว แล้วก็โดน ห้องไม่ตรงปก เดี๋ยวมารีวิว โอ้โห แย่มาก เดี๋ยวมารีวิวให้ฟัง แต่ทีเนี้ย ตั้งแต่อยู่มาเนี่ย รู้สึก happy เดี๋ยวมาดูแบบ vlog ของเรานะคะ ว่าตื่นเช้ามาเนี่ย เนี่ย วิวของเราคือแบบ เห็น เขาเรียกอะไรนะ ทะเลตอนเช้า ออกไปนั่งดูทะเล กินน้ำมะพร้าว อ่านหนังสือ ออกกำลังกาย ตอนเย็นดูพระอาทิตย์ตกดิน ออกไปเที่ยวกับเพื่อน รถถามว่ามันเยอะไหม เยอะ รถติดเหมือนกันช่วงบางเวลา แต่ว่าข้อดีของเราคือเราไม่ต้องออกไปข้างนอกตลอดเวลา เราทำงานอยู่กับห้องได้ เราเลือกเวลาในการเดินทางได้ มันก็เลยแบบ อ่ะ ตอบโจทย์สำหรับเราละ คนก็ไม่ได้เยอะไปมาก อาหารการกิน มีทั้งแพงชิบหายกับถูก และก็กลางๆ เลือกได้ อืม บางอันก็ไม่มี แต่ก็ ตั้งแต่อยู่มาเนี่ยประมาณ สามสี่ วันเนี่ย เรา เราทำรายรับรายจ่ายทุกวันไง เฮ้ยประหยัดลง ประหยัดลงหลายร้อยเลยต่อวัน สองสามร้อยอ่ะ บางวันแบบ บางวันเราประหยัดเองอ่ะ ครึ่งต่อครึ่งเลยอ่ะ จากแต่ก่อนใช้เงินเฉลี่ยวันละพันถึงพันกว่าบาท ตอนนี้เหลือเฉลี่ยประมาณอ่ะถ้าเฉลี่ยตอนนี้นะคือสี่ห้าร้อย อันนี้คือแค่ค่ากินนะ ไม่รวมค่าน้ำมัน ไม่รวมค่าจิปาถะที่เราต้องทำหรือค่าอะไรต่างๆ ไม่ไม่รวมแค่ค่ากินอย่างเดียว เฮ้ยประหยัดไปครึ่งนึง อันนี้ อันนี้เราเลือกกินไง เออ ก็อยากจะบอกทุกคนว่า คือบางคนมันก็มันก็เราเข้าใจนะ condition ของแต่ละคนคือเขาเรียกว่า condition คือ ตัวเลือกของแต่ละคนมันไม่ได้มากสำหรับเราเราเลือกได้ เรามีสิทธิ์เลือก แล้วเราก็ เรามีสิทธิ์ในการแบบใช้ชีวิตอะเออ เราอยากจะใช้ชีวิตของเราต่อไปเนี่ยแหละเนาะ อืม ก็ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันแล้วกัน <laughs> เพื่อมาตอบ คือตอนนี้เรื่องในหัวมันเยอะนะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามีธุระต้องไปข้างนอกเอารถไปเคลมแล้วก็ ต้องไปทำเรื่องถ่ายรูปวีซ่านักเรียน เดี๋ยวคลิปถัดไปอาจจะมาเล่าเรื่องแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบบ รถเฉี่ยว วันแรกของภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ย คือหรืออะไรต่างๆ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังทำไมถึงไม่ซื้อบ้านแล้วทำไมถึงไม่ชอบอยู่คอนโดทำไมถึงชอบเปลี่ยนที่พักอะไรเงี้ย ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ เดี๋ยวเราจะมานั่งเล่าให้ฟังแบบนี้เป็น long take แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า เฮ้ยเราเรา happy เออเรา happy โอเค เดี๋ยว คลิปหน้าเป็น vlog ที่ห้องนะคะ โอเค <laughs> ยังไม่ไป อย่าเพิ่งรำคาญ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ คือช่วงนี้เราไม่ได้อัดคลิปแบบนี้มานานอะ่ะ มันอัดอั้นตันใจ เราอยากจะพูดทุกอย่างให้ทุกคนฟังเนี่ย จริงๆ อยากจะแบบ meeting ด้วยนะ meeting สามล้านคน <laughs> แล้วนั่งเล่าให้ฟังด้วยอะ่ะ เออ ก็อะไรที่ รู้สึกงงงงงวยก็ปล่อยผ่านไป แล้วก็มาเริ่มต้นศูนย์กันใหม่ หรือว่าจะอยากจะแนะนำให้สตังค์แบงค์ทำอะไร ก็แนะนำมาได้เลยนะคะ อันไหนทำได้ก็จะทำ อันไหนทำไม่ได้ก็ขอบคุณที่แนะนำกันมา ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แต่อยากจะบอกว่าพิมพ์กับเราดีๆหน่อย <laughs> เพราะว่ามันส่งผลต่อชีวิตเราจริงๆ บางคอมเมนต์แบบ มันทำให้เรา down มากๆเลยอะเรากลัวเหมือนกันว่าวันหนึ่งแบบ แบบมันไม่ไหวอย่างเงี้ย เราเรา มันมีความ มันเคยหลายรอบเหมือนกัน มันเคยหลายรอบเหมือนกันที่แบบ แม่งเอ้ยอยากจบชีวิตอะไรเงี้ยเพราะคอมเมนต์ก็มีอะไรเงี้ย ก็แบบ <laughs> สงสารกันเถอะ <laughs> โอเค เนาะ บ๊ายบาย เออ ลืม ลืมบอกนะคะว่า คืออย่างเช่นแบบตอนอยู่กรุงเทพอะ อาหารบางอย่างอะมันก็ไม่อร่อย เราหาก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่ตาม ตามใจของเราไม่ได้เลย อะ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เราชอบคือแบบนี้ หาไม่ได้หายากมาก ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างจังหวัด แล้วไม่อร่อยอะ เรารู้สึกอาหารกรุงเทพแบบบางอันไม่อร่อย แล้วก็บางอันก็คือสกปรก ถามว่าต่างจังหวัดมันมีร้านสกปรกไหม มันก็มี แต่ว่า มันก็มีร้านสะอาด แล้วมันก็สะอาดกว่า แล้วอยู่ในกรุงเทพอะข้าวแข็งมาก คือแบบไปกินร้านบางร้านคือโอ้ยกับข้าวอร่อยมาก แต่ข้าวเหมือนแบบข้าวหมา เหมือนข้าวอาหารสัตว์อะคือแบบ บ้านฉันทำนา บ้านฉันกินข้าวนิ่มมาตลอด คือแบบ ฉันเป็นเด็กทำนา ฉันกินข้าวหอมมะลิ <laughs> คือแบบ โอ้ ก็มีความเบื่อ แต่ว่าที่ผ่านมาคือต้องทนไง ชีวิตมันต้องทน เพราะมันมันคืองาน เข้าใจไหมแต่ตอนนี้มันทนไม่ไหวแล้ว ฉันจะไม่ทน ก็เลยแบบ โอเค แล้วก็รู้สึกว่าต่างจังหวัดอะอาหารถูกกว่าหนึ่ง แล้วก็อร่อยกว่าด้วย ถามว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปบางจังหวัดอะคือจังหวัดในที่นี้ไม่ได้ว่าทุกจังหวัดมีนะ บางจังหวัดที่เราเราไม่ได้ไปมาทุกจังหวัด อย่างเช่น จังหวัดที่เราอยู่ก็มีทั้งอร่อยและไม่อร่อยอะไรเงี้ยหรือว่าที่แบบเคยผ่านมาเข้าใจไหมคือบางคนแบบบอกว่าเฮ้ยมันจะสะดวกยังไงอยู่กรุงเทพสิสะดวกคมนาคมดีนู่นนี่นั่นมีมีรถให้สัญจรอะไรเงี้ยใช่มันมีรถมันสามารถเดินทางได้ แต่ว่าข้อเสียคือมันเดินทางยากรถติดชั่วโมงสองชั่วโมงเราก็หายอยากแล้วเบื่อแล้วสั่งมากินบางครั้งค่าส่งเป็นร้อยมันก็ไม่ไหวปะแล้วก็บางโซนแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือใครที่อยู่โซนที่อาหารอร่อยใกล้ค่าส่งถูก ค่าแก๊ปไม่ได้บวกเพิ่ม มันก็ดีไป แต่เราอยู่โซนที่ผ่านมาคือช่องนนทรีอยู่โซนทองหล่ออย่างเงี้ย ถ้าใครที่อยู่แถวนั้นจะเข้าใจเลยว่า มันยาก มันยากที่จะหาของอร่อย ถ้าอร่อยก็คือแพงไปเลย คือเราเคยแบบ ไม่ใช่เคยหรอก บ่อยครั้งที่ผ่านมาเราต้องกินแบบมื้อละสองสามร้อยเพื่อที่จะได้กินของอร่อย พอได้กินของอร่อยมันมีความสุข เราเคยสั่งข้าวมาแล้วเราร้องไห้ด้วยนะเว้ย เพราะว่ามันไม่อร่อย ไม่อร่อยเลยอะ่ะ เคย เราเป็นคนเรื่องมาก บางคนบอก บางคนอาจจะแบบ เนี่ย มีคนบอกว่าอุ้ยสตังค์แบงค์แต่ก่อนเป็นคนง่ายๆเอาจริงๆ แต่ก่อนไม่ได้เป็นคนเรื่องง่าย แต่ก่อนเป็นคนไม่ได้เป็นคนง่ายขนาดนั้น เป็นคนเรื่องมาก แกแม่ฉันเขียนไว้ในไดอารี่เลยว่าฉันเป็นคนเรื่องมาก อันนี้คือมันมันเป็นสิ่งที่แย่นะสำหรับเรา แต่เรารู้สึกว่าพอโตขึ้นอะด้วยความที่เรามีสิทธิ์เลือก เราก็จะเลือกมันเยอะมากขึ้น แล้วเราก็เลือกสิ่งที่ดีให้กับชีวิตเรา เราเลือกได้อะเออ เราเลยมาเล่าเรื่องความเรื่องมากของเราให้ฟังนี่แหละ เราไม่กันเหมือนไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเป็นไหม คือทุกครั้งที่ถ้าสั่งของไม่อร่อยมากินมันจะแบบ มันไม่มีความสุขอะแล้วมันไม่อยากทำงานมันแบบกูต้องสั่งหาร้านใหม่ๆมาอีก มันก็จะเปลืองเงินทิ้ง เราเคยแบบเสียใจด้วยนะเว้ยคือแบบเฮ้ยฉันต้องทิ้งอาหารเหรอ สรุปวันนี้เรากลายเป็นคนที่แบบทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเหรอวะ เกิดฟู้ดเวสต์เหรอวะ คือเราเป็นคนคิดมากในทุกๆเรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเป็นข้อดี แล้วก็มีข้อเสียด้วย <laughs> ถ้าคนที่ไม่เข้าใจแม่งต้องด่ากูแน่เลยอะเออ แต่ก็ช่างมันเถอะอยากจะด่าก็ด่าไปนะคะ ก็เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราจะมารีวิว ยังอยากนั่งคุยกับทุกคนแบบสามสี่ชั่วโมงเลยอะอยากจะแบบเคลียร์ประเด็นนี้ให้มันจบเลยอะเอออย่างที่บอกแหละ แต่ต่างจังหวัดเนี่ย ถ้าใครไม่มีรถส่วนตัวมันก็เดินทางลำบากเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปกินร้านที่ชอบได้อะไรเงี้ย ไม่ใช่ทุกวัดทุกจังหวัดจะมีอาหารที่ใช่และตอบโจทย์เดี๋ยวถ้ากินไหนว่างๆเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าอาหารที่เราชอบมันคืออะไรบ้างนะคะ